สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ Epic Game นะครับ ก็ทำการแจกเกม Dead by Daylight เนาะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถสมัคร ID Epic Game เนี่ยเข้ามาแล้วก็กดรับตรงหน้าร้านค้าได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวเกมกันเลยครับ ครับเราก็เข้ามาในเกมนะครับ ก็ accept ไป โอเค โอ้ย มี reward ด้วยทุกคน เดี๋ยวผมขอเล่นในฝั่ง Survival แล้วกันนะครับ ก็ ในตัวเกมเนี่ยก็จะมีฮีโร่ให้ประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ดิ เป็น Survival อ่ะ ผมเรียกว่าฮีโร่มันติดนะ แต่ละตัวเราก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับ ผมจะเล่นเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่า เมื่อกี้แอบอ่าน perk คร่าวๆนะครับ มันสามารถฮิวตัวเองได้นะครับ ผมก็จะใช้ไปเลยอันนี้ แล้วก็ไอเทมก็ไม่มีอะไรมาให้นะครับ โดยเราสามารถอัพตัวของได้ เรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเวล50เนาะ ไปเลย มาครับ ก็เข้ามาในเกมนะครับ เราก็จะเห็นเครื่องปั่นไฟก็ปั่นไปเลย หลักการเล่นเกมนี้นะครับ ก็ ไม่ต้องทำอะไรมากครับ คือเราปั่นไฟแล้วเราก็พยายามหนีฆาตกรให้ได้นานที่สุดครับ แล้วก็ มันจะต้องมีคนนึงครับที่ไปถ่วงฆาตกรเพื่อขัดขวางการไล่ล่าและทำให้เราปั่นไฟได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ โดยที่เพื่อนๆของเราเนี่ยก็จะต้องช่วยกันปั่นไฟนะครับ ยิ่งถ้าเกิดเรามีเพื่อนมาช่วยปั่นไฟเยอะเนี่ย เราก็จะได้ แต้มที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปอัพไอเทมได้มากมายเลยครับ โดยที่มันจะมีสัญญาณเตือนก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งครับมันจะดังปิ้งนะครับ ให้เรากด spacebar เพื่อที่จะรับ แต้มเพิ่มนะครับ แล้วก็ทำให้เครื่องปั่นไฟเนี่ยไม่ระเบิดด้วยครับ ก็ตอนนี้ยังไม่เห็นฆาตกรนะครับ ตอนนี้ผมก็ปั่นเสร็จไปเครื่องแล้วครับ เดี๋ยวก็วิ่งไปดูนะปั่นเสร็จไป2เครื่องนะครับ เขาบอกว่า เขาได้ achievement เนาะ โอเค ตอนนี้ฆาตกรก็ทำการไล่ล่าเพื่อนอยู่นะครับ เราก็สามารถวิ่งฉีกไปได้เลยนะครับ แล้วมันจะมีตะขอตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนของเราเกิดล้มแล้วฆาตกรทำการฆ่าได้เนี่ย จะถูกเอาไปแขวนตรงตะขอแบบนี้นะครับ โดยที่ ตัวตะขอเนี่ย ถ้าเราไปช่วยเพื่อนได้นะครับ เราจะได้แต้มเลือดเพิ่มนะครับ โดยการขึ้นแรงของเกมนี้นะครับ เราจะต้องทำทุกๆอย่างนะครับ ก็คือปั่นไฟจุกฆาตกร เก็บโทเทมบ้าง รักษาเพื่อน รักษาตัวเองอะไรแบบนี้ครับ อันนี้เพื่อนเหมือนจะมี perk พิเศษนะครับ ที่สามารถมองเห็นผู้เล่น รอบๆตัว แล้วก็ฆาตกรด้วยนะครับ ถ้าเกิดอยู่ในรัศมีที่เขาสามารถมองเห็นได้เนาะ โอเค เราจะเห็นฆาตกรวางแถบอยู่นะครับ ก็คือเป็นกับดัก มันคือความสามารถพิเศษของฆาตกรตัวนั้นนั่นเองครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนก็ กำลังจะไปช่วยนะครับ แต่เหมือนว่าเพื่อนจะเจอฆาตกรซะก่อนหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ไม่มีใครปั่นไฟนะครับ ผมก็ทำหน้าที่ปั่นไฟแทนเพื่อนๆทุกคนนั่นเองครับ โดยที่คนหนึ่งเนี่ยก็ไปช่วยเพื่อนเรียบร้อยนะครับ ผมว่าผมเจอทุกคน เดี๋ยว แป๊บนึงนะ เฮ้ย อย่าดิ เอ้ย ผมไม่มีมุมเล่นทุกคน เดี๋ยวก่อน ผมว่าผมเจอแล้ว เดี๋ยวผมเปไม้ไปเลยกัน เอ้ย ยังได้อยู่ ได้อยู่ ยังได้อยู่ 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 โอเค เมื่อกี้ผมพลาดนะครับ โอเค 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 ก็ เดี๋ยวนะ คือเมื่อกี้ฆาตกรแขวนตรงนั้นใช่ไหม รู้สึกว่ามันจะมีแท็บอยู่อันนึงนะ แต่ว่าผมอะต้องวิ่งไปหาเพื่อนเพื่อที่จะให้เพื่อนฮิวให้ผมนะ เพราะว่าถ้าผมฮิวตัวเองมันจะใช้เวลานานกว่านะครับ เพราะ perk ผมเป็นสีเหลืองนะครับ โอเค ผมเจอเพื่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนฮิวให้ผมนะ โอเค โอเค เราสามารถกดเลข1เลข2เพื่อเรียกเพื่อนได้นะครับ แบบนี้ โอเค ย่อ เฮ้ย เพื่อนไม่ โอเค ปั่นก่อนนะ ปั่นก่อน เพื่อนก็ฮิวให้ผมไปที่เรียบร้อยครับ ก็ เมื่อกี้ผมพลาดนิดนึงผมไม่เห็นฆาตกรนะ เพราะว่าผมมองไปฝั่งนู้นนะครับ ผมคิดว่าฆาตกรกำลังไล่ไล่คนนึงนะ แต่จริงๆแล้วมันมาไล่ผมนะครับ จริงๆผมคนพับไม้ไปนะครับ ผมเล่นพลาดนิดนึงนะ เดี๋ยวเราหาจังหวะช่วยเพื่อนนะ โอ้ย เขาไปช่วยกันโคตรไวทุกคน แต่ผมว่าคนนี้น่าจะโดนซ้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจ เหมือนกับฆาตกรเนี่ยเขาพยายามจะเก็บแท็บแล้วก็ไป set trap ตรงที่ทำการแขวนนะครับ ทำให้เขาคุมโซนเกมได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ รู้สึกว่าโมเดลเกมนี้จะเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนผมเคยเล่นแต่ว่านานมากแล้วนะครับ ตัวโมเดลเนี่ยมันจะเป็นแบบ คือเดินขาทางอ่ะ อันนี้ก็มีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนะ มีการขยับแขนขยับขานู่นนี่นั่นนะครับ โอเค เพื่อนโดนแท็บนะครับ เดี๋ยวผม โดนซะแล้ว เดี๋ยวผมลองวิ่งไปดูก่อนนะ โอเค คนนี้โดน เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอเค เขาน่าจะเล่นได้แหละ เขาน่าจะเล่นได้ เขาเล่นได้ เขาเล่นได้ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 เอ้า ติดแท็บ เอ้า มีแท็บตรงนี้เหรอ แต่เดี๋ยวก่อน มันออกงี้เหรอ พับไปเลย ออก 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 ตรงนี้จะพอเล่นได้นะ ไม่มีแท็บ ไม่มีแท็บ แต่ผมวิ่งออกมาก่อนดีกว่า ผมไม่มั่นใจตรงนี้ มันรู้สึกหลุมมันเล็กเกินไปครับ ต้องหลุมใหญ่ๆ ปั่นไฟปั่นไฟปั่นไฟก่อนที่มันจะมา เราก็ได้แต้มจูประมาณหนึ่งนะครับก็ค่อนข้างดีเลยนะครับได้แต้มช่วยเพื่อนด้วยนิดหน่อยนะโอเคตอนแรกก็หิวคนนี้ โอเคฆาตกรเขาไม่เห็นนะอุ้ยลุ้นว่ะทุกคน จะผ่านไปได้หรือเปล่า เอ้ยผมรู้สึกกระตุกกระตุกนะ อันนี้เป็นโทเทมนะมันจะช่วยลบล้างความสามารถพิเศษของฆาตกรบางอย่างนะ ถ้าเกิดมันมีไฟเนี่ยก็ถือว่าเขาเอาอะไรบางอย่างที่เป็นตัวไอเทมหรือว่า ตัว ช่วยทำให้เขาเล่นง่ายขึ้นนะครับ อุ้ยเพื่อนโดนคนที่โดนครั้งแรกไม่เป็นไร มันฆาตกรจะเห็นเราหรือเปล่า ฆาตกรจะเห็นเราแล้วหรือเปล่า มุมมองของเราเนี่ยนะครับ มันจะไม่เห็นรอยเท้าแต่มุมมองของฆาตกรเนี่ยจะเห็นรอยเท้าเรานะครับ เราพยายามย่อนะถ้าย่อเนี่ยฆาตกรจะไม่เห็นรอยเท้านะครับ เราพยายามเดินดูหญ้าด้วยครับ โอ้ ผมกระตุกนะเนี่ย โอเคฆาตกรเขาอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวเราวิ่งไปช่วยเพื่อนได้ ถ้ามีคนไปช่วยแล้วก็อดไปนะครับแต้ม 1,500 ของเรา วิ่งไปช่วยเพื่อนครับ ฆาตกรไม่เห็นนะโชคดีไป ไปครับ ไปปั่นไฟเครื่องนั้นต่อ เขาวางแถบไว้ใกล้มากอะ คือตรงนี้เป็น dead zone นะครับ dead zone ก็คือ ที่ไม่มีไม้นะครับมันจะเล่นยากนะครับถ้าเกิดที่มีไม้เรายังพอ stun เขาเพื่อหยุดการเกิดบัตรลัดได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ปั่นไฟไปก่อนนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะ set trap อยู่ตอนนี้ นะ เดี๋ยวพอเราปั่นได้สักแป๊บหนึ่งนะไม่รู้จะทันไหมนะเพราะว่าผมเนี่ยเฟส2แล้วนะครับ เพื่อนในเฟสแรก โอเคฆาตกรเดินมาตรงผมนะ โอเค เราวิ่งออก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  เขากลับไปเฝ้าเพื่อนเหรอ ตรงนี้มีแท็บ เพื่อนตาย โอเคโอเค โอเคเพื่อนเปิดประตูเรียบร้อย ออกได้อย่างสวยงามนะครับเกมนี้ ก็ออกไปเลย ก็หลักการเล่นก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเรานะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดรับเกมนะครับตอนนี้เกมแจกฟรีเนาะจะหมดเวลาวันที่9นี้นะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ